สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้แม่ใหญ่สำรวยสิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้องว่าแม่ใหญ่สำรวยได้หยังมา แม่ใหญ่สำรวยสั่งครีมมาพี่น้อง ครีมนัชชาแม่ใหญ่สำรวยเป็นฝ้ากระหน้าแหล่หน้าดำพี่น้องก็อยากดูแลหน้าตาเจ้าของแหน่เนาะพี่น้องเนาะทำแต่งานเนาะ ก็สั่งโปรโมชั่นพี่น้อง โปรโมชั่น5แถม1แต่ว่าเพิ่นแถมสบู่มาเป็น7พี่น้อง เทียบเท่ากับ5แถม2เนาะแต่ว่าปกติเพิ่นบ่ได้แถมดอกสบู่แต่ว่าเพิ่นแถมมาให้ทดลองใส่เบิ่งพี่น้องว่าดีปานใดนี่แถมกันแดดอันนึงกับสบู่อันนี้คือครีมหากล่องเนาะพี่น้องเนาะครีมนัชชา หน้าแลหน้าดำหน้ากำหน้าคำพี่น้องตกกะหน้าเหี่ยวหน้าย่นก็เลยลองเบิ่ง สิดีคือเพิ่นโฆษณาบ่พี่น้องคันดีคือเพิ่นโฆษณาแม่ใหญ่สำรวยกะ สิเป็นตัวแทนพี่น้อง สิเป็นตัวแทนขายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแม่ใหญ่สำรวยกะ เฒ่าแล้วคันบ่ดูแลสุขภาพผิวมันกะ ยิ่งแต่แย่เนาะพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้แม่ใหญ่สำรวยกะ มาอัปเดตให้เบิ่ง กะ เพื่อว่า มันสิมีความเปลี่ยนแปลงบ่พี่น้องแต่แม่ใหญ่สำรวยก็ใส่ไปแล้วล่ะพี่น้อง หมดไปแล้วสั่งรุ่นก่อนหมดไปแล้ว1กระปุก แต่ใส่หน้านิ่มดีพี่น้อง หน้านิ่มดีก็เลยใส่รู้สึกว่าบ่แพ้มันเป็นครีมบำรุงเนาะพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าบ่แพ้แม่สำรวยก็เลยว่า สั่งอีกรอบ บ่แม่นแม่สำรวยสั่ง2เนาะพี่น้อง1กล่อง290แต่แม่สำรวยสั่ง2กล่อง500ใส่ไปหมดแล้ว2กระปุกเนาะพี่น้องเนาะ กระปุกอยู่ข้างในพี่น้องแม่สำรวยใส่ ตัวหมดบ่ได้เอามา บ่ได้เอามาถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กะตัวนี้กะ 1,000 บาท อาจสิตกใจก็ได้เนาะบางคนอาจสิเห็นว่า โอ้ยยายสำรวยเฒ่าแล้วคือกล้าซื้อครีมแพงแท้หลายแท้ ก็เพื่อสุขภาพผิวพี่น้อง สิแพงส่ำใดเงินทองของนอกกายเนาะพี่น้องเนาะเราต้องดูแลทั้งข้างนอกทั้งข้างในเนาะพี่น้องเนาะดูแลผิวพรรณดูแลสุขภาพข้างในเฮา เพื่อยับยั้งพี่น้องถามว่าเฒ่ามันก็สิเฒ่าไปเรื่อยนั่นละ แต่ว่าก็ยับยั้งเซลล์ เซลล์เก่าเนาะเซลล์ที่มันตายไปแล้วก็ให้มันฟื้นฟูสภาพ ใหม่ขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ กะเพิ่นบ่ได้จ้างรีวิวดอกพี่น้องแต่แม่สำรวยก็อยากอัปเดตเนาะแม่สำรวยก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องยูทูบเบอร์ช่อง YouTube แม่สำรวยในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปใหม่ๆอีกต่อไปเนาะพี่น้อง แม่สำรวยคนบ้านๆ ดูแลสุขภาพดูแลสุขภาพผิวสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆจ้า